นะสวัสดีครับ วันนี้กับ อู่ Chao Service นะครับนะ วันนี้ก็มี d-max นะครับ <coughs> อ่าตัวนี้ตัว Highlander นะครับนะ ปีศูนย์เจ็ด คันนี้ที่มีปัญหานะครับนะ ก็คือไฟน้ำมันเครื่อง มันกระพริบนะครับ อ่า แล้วก็มีปัญหากับโซ่ด้วยครับคันนี้โซ่มันดังนะครับนะ ดังแกรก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 นะครับนะ ครับ คันนี้ก็ได้ทำการ รื้อดูแล้วนะครับนะนี่เปิดฝาวาล์วดูแล้วก็ชุดโซ่ออกนะครับนะ ดูว่าตัวปัญหา ที่ทำให้ไฟเครื่องมันไฟน้ำมันเครื่องกระพริบแล้วก็ ตัวโซ่นะครับนะ นี่เลยครับ นี่ตัวเจ้าปัญหานะครับนะที่ทำให้ <coughs> โซ่มันดังครับ แล้วก็มันหักนะครับนี่ หัก นี่รางโซ่ ก็กินก็ไปเป็นร่องแล้วนะครับนะตอนนี้ นี่ชุดโซ่นะครับ นี่ตัวดันโซ่ แต่ที่ว่าทำให้ไฟน้ำมันเครื่องมันกระพริบนะครับนะ ก็คือตัว ตัวรางโซ่นี่ครับ มันไป หักแล้วก็ไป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 อุดอยู่ที่ ไอหัวบัวน้ำมันเครื่องครับนะ นี่มาติดที่บัวตัวนี้เลยนะครับนะ นี่ครับแต่ น้องที่ร้านมันก็ได้เอานี่มันติดอยู่ในในนี้เลยนะครับนะ ปิดอยู่ที่ในในรูน้ำมันเครื่อง น้องที่ร้านมันก็ได้แกะออกแล้วนะครับนะ ดีนะครับที่ว่าลูกค้าแกรู้ทันนะครับนะได้เอามาทำการ ให้ทางร้านดูก่อน ไม่นั้นเครื่องเรียบร้อยอีกครับ ถ้าน้ำมันเครื่องมันอ่าอุดจนติดสนิท เครื่องเรียบร้อยนะครับเครื่องน็อกเลยครับ ได้เจอสาเหตุแล้วนะครับนะ ทั้งโซ่ที่ว่าโซ่มันดัง แล้วก็ที่ว่า ไฟน้ำมันเครื่องกระพริบนะครับนะก็คือสาเหตุที่ว่า ไอตัว สะพานโซ่นี้ หักเข้าไปติดอยู่ในหัวบัวนะครับนะ โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ก็แค่แชร์ประสบการณ์ กับ ของเครื่อง d-max ตัว Highlander นะครับนะ โอเคนะครับนะ ฝากไว้ด้วยครับกับอู Chao Service นะครับนะ เอ่อ